สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาครับ เป็นวันดีซึ่งหลาย ๆ ที่นั้นทำการปลูกต้นไม้หรือปลูกป่ากันนะครับ ที่นี่เหมือนกันครับที่สวนสุทธิชาติก็จะพาท่านผู้ชมมาชมการปลูกผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่าที่เราจะปลูกในวันนี้เป็นผักหวานป่าที่ได้จากกิ่งตอนนะครับ ได้มาจากงานเกษตรแฟร์อีสานใต้ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ซื้อมาก็ได้ประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วล่ะ เพิ่งจะมาปลูกวันนี้วันเข้าพรรษานะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าปลูกยังไง สำหรับพื้นที่ในการปลูกผักหวานป่านะครับ ผมเลือกพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับต้นลำไย เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ มันมีที่สูงพอสมควร ผักหวานโดยธรรมชาติแล้วมันชอบขึ้นตามดงตามป่า แล้วก็ชอบที่สูงนะครับ ถ้าเป็นที่น้ำขังก็อาจจะทำให้ตายได้ ก็เลยใช้พื้นที่บริเวณตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งผักหวานป่ามันชอบพืชพี่เลี้ยงนะครับ พืชพี่เลี้ยงที่ใช้ในการดูแลผักหวานป่าก็มีหลายหลายสายพันธุ์ เช่นมะขามเทศบ้างต้นแคบ้าง ต้นตะขบบ้างนะครับ แต่ตัวนี้ผมใช้ ต้นลำไย ซึ่งอยู่ข้างทางนี้นะครับ โดยรากของต้นลำไยมันก็จะเป็น ตัวที่ช่วยดึงดูดอาหารมาเลี้ยงต้นผักหวานป่านะครับ สำหรับพื้นที่ในการขุดหลุมก็ไม่ได้ขุดลึกอะไรครับท่านผู้ชม ขุดประมาณสัก30 ลึก 30 กว้าง 30 ยาว 30 ประมาณนี้ เพราะว่า ไม่อยากจะขุดให้รากต้นไม้ ซึ่งจะเป็นพี่เลี้ยงนี่คือรากของต้นลำไยนะครับ ถ้าเราขุดกว้างเกินไป รากลำไยถูกทำลาย พวกรากพวกนี้ก็จะไม่เป็นพี่เลี้ยงให้ ก็เลยขุดค่อนข้างจะแคบหน่อย เราจำลองแบบตามวิธีทำตามธรรมชาตินะครับ ก็สำหรับดินที่จะใช้ในการปลูกก็ จะเป็นดินที่สมบูรณ์ ซึ่งมันก็มีซากพืชซากสัตว์ผสมอยู่ แล้วก็ผสมกับคอกนะครับ โดยใช้ดิน1ส่วนปุ๋ยคอก1ส่วน2ส่วนนะครับ ผสมกันไว้เรียบร้อยแล้วจะกลบลงตรงนี้ มาปลูกกันเลยนะครับ สำหรับผักหวานป่านะครับ เป็นผักยอดนิยม ของคนโดยทั่วไป เมนูหลาย ๆ อย่างทำแล้วอร่อยมากครับ ราคาค่อนข้างจะแพง ก็เลยอยากจะปลูกมานานแล้วล่ะ จริง ๆ ก็ปลูกมานานแล้วแต่ใช้ ต้นกล้าจากการเพาะเมล็ดตายหมดครับไม่เหลือ แต่ตอนนี้ก็เลย ไปซื้อ กิ่งตอนมาเขาบอกว่ากิ่งตอนนี้มีโอกาสรอดมากเลย ก็จะลองดูนะครับ ดูรากเขาก็เดินดีนะครับ รากเดินดี สมบูรณ์ดีไม่ต้องตัดรากครับ เพราะว่าเป็นรากใหม่ที่กำลังแตกออกมา ตอนนี้ น่าจะสมบูรณ์พร้อมที่จะปลูกแล้ว การปลูกก็ พยายามอย่าเอาลงลึกนะครับ เพราะว่า พืชพวกนี้มันไม่ต้องการความชื้นแฉะ เอาไว้สูงๆในระดับดิน เสร็จแล้วเราก็จะเอาดินพวกนี้ลง หาดินรอบนอกมากลบอีกนิดหนึ่งเพื่อให้มันสูงขึ้นนิดหนึ่งไม่ให้น้ำขังนะครับ เพราะว่าพืชพวกนี้มันต้องการอยู่ในพื้นที่ที่มัน แห้งแล้ง แต่ว่าก็มีน้ำพอที่จะหล่อเลี้ยงได้นะครับ โดยธรรมชาติของผักหวานป่า มันจะอยู่ในป่าก็ขึ้นกับ ใต้ต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ใหญ่ปกคลุมอย่างนี้แหละนะครับ อันนี้เราก็จะจำลองธรรมชาติดู โดยจะใช้ ต้นลำไยพวกนี้เป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ อันนี้เป็นแค่ การทดสอบครั้งแรกนะครับ โดยที่ก่อนที่เราจะปลูกเราก็ศึกษา วิธีการปลูกมาพอสมควรอยู่ ก็มาตกตะกอนเอาตามวิธีการที่เล่าให้ฟังนี้แหละครับ แต่ว่ามันจะ ผ่านหรือไม่ผ่าน จะรอดหรือไม่รอดนั้นก็มีองค์ประกอบหลายอย่าง เช่นเราต้องดูแลให้ปุ๋ย ไม่ให้สัตว์มาแทะมาเลียมอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เป็นองค์ประกอบหลายๆอย่าง นะครับ มั่นใจอย่างหนึ่งก็คือว่า ไอ้พืชที่เรามาปลูกนี่เป็นกิ่งตอน คิดว่ามันน่าจะแข็งแรงดีกว่า ไอ้ที่เราปลูกด้วยการเพาะเมล็ดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะหา ไม้มาปัก ค้ำยันไว้ทั้งสามด้าน เพื่อไม่ให้มันโยกโคลงนะครับ ก็จะรดน้ำ พอให้มันชุ่มนิดนึง ไม่ต้องไปรดจนเฉอะจนแฉะอะไรมากมาย เพราะว่าผักหวานพวกนี้มันเป็นพืชที่ อยู่ในพื้นที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งนะครับ แต่ก็มีน้ำพอประมาณ พอที่จะหล่อเลี้ยงได้นะครับ ลองมาติดตามดูนะครับว่าหลังจากปลูกไปแล้วจะอัปเดตให้ดูว่า ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนจะมีความก้าวหน้าเป็นยังไงนะครับ